สรุปผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชน พระอาจารย์ศรีมหาวีโร อำเภอวาปีปทุม จำนวนสมาชิกห้องสมุด สมาชิกใหม่จำนวน สี่สิบสาม คน รวมจำนวนสมาชิกทั้งหมด สี่พันสามสิบเก้า คน บริการยืมคืนโดยใช้โปรแกรมห้องสมุด และใช้บริการอินเทอร์เน็ตสืบค้นข้อมูลจำนวน หกสิบสอง คน หกสิบห้า ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด กิจกรรมบ้านหลังเรียนมีผู้ใช้บริการ สามสิบ คน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่านจำนวน ห้า ครอบครัว สิบสี่ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาจำนวน สามสิบ คน ต้อนรับคณะครูจากโรงเรียนบ้านหัวขวา อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าศึกษาดูงานจำนวน สิบสอง คน จัดโครงการสร้างสรรค์ปัญญา พร้อมพัฒนาเขียนอ่าน สืบสานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบห้า คน จัดกิจกรรมกระดาษสื่อรัก เนื่องในวันวาเลนไทน์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และร่วมลงนามเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การทำพิณสูตรให้กับครูและนักเรียนโรงเรียนวาปีปทุม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จำนวน สามสิบ แห่ง มีผู้รับบริการจำนวน เก้าร้อยสิบแปด คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับห้องสมุดเคลื่อนที่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัล กิจกรรมห่วงกุญแจปักผ้า ณ วัดกู่สุนทรามสนาม ตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชน ณ โรงเรียนบ้านดงใหญ่ จำนวน สิบห้า คน และโรงเรียนบ้านกุดอ้อ ตำบลหัวเรือ จำนวน ยี่สิบ คน จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารวาปีปทุม ตลาดเทศบาล ตำบลวาปีปทุม ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม จำนวนผู้รับบริการ แปดสิบ คน จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม ห้าสิบห้า คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ จำนวน สิบเจ็ด เรื่อง กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โดยร่วมกับบรรณารักษ์ มีการหมุนเวียนสื่อ และการประชาสัมพันธ์กิจกรรม จำนวน สามสิบ ครั้ง จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย โรงเรียนวาปีปทุม จัดเตรียมห้องสมุดโรงเรียน ในการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ระดับกลุ่มจังหวัดที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม